อันนี้คือน้ำตกนะคะ น้ำตก แต่ว่าวันนี้น้ำไม่ตก <laughs>
เพราะว่าฝนมา
จะบอกว่ายังไงดีเอ่ย
ไม่ใช่ฝนมา
ใช่ ฝนมาน้ำเลยไม่ตก
น้ำเลยไม่ตก เพราะว่ากลัวฝน
ใช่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 
<laughs>
ดูนะ ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำตกน้ำตก
แผนที่
แต่วันนี้น้ำมันไม่ตก พี่สอนนี่ที่ไหน
นงธารี
นงคารี
ไม่ใช่นงธารี
นงคารี
ธารีที่แปลว่าขาด้วย ที่แปลว่าสะพานเขียนเหมือนกันนะคะ
อ๋อ อ๋อ นงธารี
นงธารีก็คือสะพานหิน
สะพานหิน
ประวัติศาสตร์
สะพานหินประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้ที่เกาหลีใต้นะคะ
ประวัติศาสตร์ของเกาหลีสมัยก่อนตั้งแต่สมัยเดินเท้านะคะ
อืม
พระเจ้า ผู้ปกครองของประเทศเกาหลีเนี่ยเขาใช้ทางเดินตรงนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆกันตอนนี้
อืม โอเค
มันยังอยู่ไกลอยู่
โอเค โอเค เข้าใจ รถ อันนี้ลูกคำ เกาลัด เกาลัด ไปเราไปดูสะพานหิน เอยสะพานหินเหรอ
สะพานหิน
สะพานหินใกล้ๆกัน ถ้าเราใส่รองเท้าแตะเดินข้ามกันจะได้ไหมนี่
ได้นี่ดูตรงนั้น อันนี้ก็เป็นสะพานหิน
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมอยู่
น้ำท่วมมองไม่เห็นนะคะ
ตรงนี้เป็นสะพานหินนะคะ สะพานหินข้ามไป
สมัยก่อน ก็มีหลายคนที่มีความเชื่อว่าอันนี้คือของจริง หลายคนบอกว่าอันโน้นคือที่ทำขึ้นมาใหม่แต่หลายคนบอกว่า
อืม
อันนี้น่ะคือมันเกิดขึ้นมาก็จริงแต่เพียงแค่ว่าเขามาตกแต่งเพิ่มแต่ตรงโน้นน่ะคือของจริง
อืม
ยังหาข้อสรุปไม่ได้
โอเค สรุปคือยังหาข้อสรุปไม่ได้
แต่เรามั่นใจว่าตรงนี้
แต่ ที่แน่ๆคือมันเป็นสะพานข้ามไปหาน้ำตกที่มันไม่ตกตอนนี้
เขาห้ามข้ามเนี่ยงั้นเราต้อง
เขาห้ามข้ามเหรอ
อ้อมไปได้ โอ้ยมาจ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน
วันนี้เขาห้ามข้ามอ่ะ น้ำแรง
เจ้าหน้าที่ยืนอยู่นั่นไง
อ่า
ผิดหวังแล้วอ่ะ เอ๊ะทำไงดีถ้างั้นต้องตั้ง
โอเค
navigation แล้วก็ อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง
เหรอ ต้องอ้อมไปอีกฝั่งเหรอ
อุตส่าห์ว่าจะพาไปดูถ้ำพญานาค ข้างบนมีถ้ำพญานาคนะจะบอกให้โอ้ย
อ๋อ เหรอ ข้างบนมีถ้ำพญานาคด้วย ข้างบนมีถ้ำพญานาค
จะพาไป ขูดเลขหาหวย
ฮ่า พี่ซอจะพาไปหาหวยจะพาไปหาหวย
งวด นี้มาเต็มเต็ม
<laughs>
ธงแห่งคือ
ตรงมุมนั้นนะคะมุมนั้นเป็นสะพานข้ามนะคะเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแต่วันนี้ เขาห้ามข้ามค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เขาห้ามข้าม วันนี้เขาห้ามข้ามนะคะเขาห้ามข้าม ก็เลยต้องรอ ตรงนี้คือสะพานข้ามนะคะสะพานข้ามฝั่งโน้นแต่ว่าวันนี้ไม่สามารถข้ามไปฝั่งโน้นได้นะคะ
ก็เปิด navigation แล้วเราจะอ้อมไปทางฝั่งที่มีพญานาค
อ๋อ
เราจะไปเดินสะพานวันนี้คือเราตั้งใจคือเราจะไปเดินที่สะพาน แต่ตรงนี้เมื่อเช้านี่น้ำมันยังไม่ขึ้นขนาดนี้เขาบอกเจ้าหน้าที่บอก
โอเค อ๋อ
แต่ตอนบ่ายน้ำมันขึ้นมากเลยห้ามโดยเด็ดขาด
เขาก็เลยไม่ให้ข้ามไปใช่ไหม อ๋อแล้วคนที่ข้ามไปแล้วล่ะ
ไม่เขาออกทางโน้นเขาไปจอดรถฝั่งโน้นเราถึงถามว่าเราจะไปฝั่งโน้นได้ยังไงให้เปิด
อ๋อ อ๋อ อืม
navigation ว่ายังไง
อืมแล้วเขาก็บอกมาแล้ว โอเค ดูน่าเสียดายอย่างมากเลยที่เราไม่ได้ไปเล่นน้ำตกที่มันไม่ตก <laughs>
น่าเป็น นั่นแหละปกติเราจะเดินมาถึงนี่
อืม
เราเดินขึ้นได้เนี่ยตรงนี้มันเป็นทางธรรมชาติไปถึงโน่นแล้วก็อ้อมไปโน่น
ปกติ อืม อืม ปกติน้ำตกตรงนี้สวยใช่ไหมพี่ซอ
รอบ สวยสวยมาก
สวยมากๆเลยเนาะแต่วันนี้มันไม่มีน้ำตก
ๆในคลิปที่ไม่ถ้าเหลือเดี๋ยวพี่จะส่งให้ดู
โอเคจ้า
เพราะตอนนั้นน่ะน้ำมันไม่เยอะขนาดนี้ที่มาหน้าร้อน
อืม
เขาก็จะเปิดช่วงเช้า 11 โมงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายรู้สึกจะ บ่าย 2 โมงนี่แหละ
อืม
11 โมงเช้าแล้วก็บ่าย 2 โมงเขาจะเปิดอยู่2
อืม
ช่วง
ค่ะ
แต่มีชาวปากีสถานที่เขาอาศัยอยู่แถวนี้เขาปีนขึ้นไปตรงนี้เลยนะปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปจนถึงนู่นเกือบถึงตัวหนังสือเลยนะ
ดอ อืม อ๋อปีนได้เหรอ
ปีนได้มีทางปีน
อืม
คนดื้อไง
คนดื้อ <laughs> โอเคเราเดี๋ยวเราไปข้ามกันอีกฝั่งหนึ่งไปดูพญานาคพี่ซอจะพาไปหาหวยกับพญานาค
เรา จะพาไปดูไข่พญานาค
<laughs> อุ้ยพาไปดูไข่พญานาคด้วย แสดงว่างวดหน้าศูนย์มา
อืม
อ๋อถั่วเหลือง
กินเห็ดหอมไหม นี่มันคล้ายๆนี้แหละนี่ไม่ใช่นี่อบซีฟู
อือหือ อันนี้อะไรน้ำผึ้งเหรอพี่
ไหนน้ำผึ้งอันนี้น้ำผึ้งอ่ะ
อืมอุ่น เห็ดหอม
เดี๋ยวไปใส่รถไว้ก่อน
สวยมากเลย โอเคสำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ EP หน้ากันนะ เดี๋ยวจะพาไปดูไข่พญานาคกัน บาย